สวัสดีครับวันนี้มีจำปีปลดหนี้พุทธศิลป์รุ่นหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นจอขึ้นมาว่า ท่านที่สั่งจองไม่ทันสามารถ เช่าบูชาได้เลยที่ตู้วัตถุมงคลวัดจุฬามณีนะครับ หรือช่องทางออนไลน์วัดจุฬามณีคือวัตถุมงคลวัดจุฬามณีนะครับ อ่าก็มาดูนะครับ มี ปลดหนี้พุทธศิลป์รุ่นหนึ่งนะครับเป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่นะครับลงยาสีแดง ก็ปรับราคานะครับเป็น สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะ ถ้าจองผ่านออนไลน์ก็น่าจะค่าส่งอีกหนึ่งร้อยนะครับเป็น สี่พันสองร้อย นะ เนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับวันจันทร์ เนื้อเงินลงยาสีชมพูนะครับวันอังคาร วันพุธนะครับ มีพุธกลางคืนด้วยนะเนื้อเงินลงยาสีดำ แล้วก็มีวันพฤหัส แล้วก็ลงยาฟ้าวันศุกร์นะครับ โอเคแล้วก็วันเสาร์สีม่วงนะ ต่อไปก็เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ อ่า ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เป็นเนื้ออ่าอันนี้เนื้ออะไร เนื้อนวะนะครับ หน้ากากองค์เงินนะ ฉากเนื้อนวะลงยาแดงนะครับองค์เนื้อเงินนะ สามพันสองร้อย นะครับก็ถูกลงมาอีก สี่ร้อย บาทนะ ต่อไปเป็น นวะ นวะขูดเงา ฐานองค์เนื้อเงินขูดเงา อืมขูดเงานะไม่ขัดนะขูดเงา สามพัน นะครับ นวะแก่ทองคำ สองพันสี่ร้อย โอ้ราคาดูเดือดนะครับ เนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์นะครับ องค์กะไหล่สองกษัตริย์เงินกับทองนะ ราคาอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ที่ตู้วัตถุมงคลวัดจุฬามณีเลยนะ อันนี้เป็นเนื้อชนวนอาบกะไหล่ทอง ลงยา สีแดงนะครับลงยาแดงวันอาทิตย์นะครับ ก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเนื้อชนวนกะไหล่ทองก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสีก็ตามวันได้เลยนะ เจ็ดวันเจ็ดสีนะครับ เหรียญจำปีปลดหนี้พุทธศิลป์พระพุทธชินราชนะครับประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ออกวัดจุฬามณีนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อชนวน อาบกระไหลทองนะครับเมื่อกี้อะไรพันเจ็ดอันนี้พันหกนะ อ่าแล้วก็เป็น อันนี้เป็นเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับ องค์สองกษัตริย์เงินเงินนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ชนวนซาตินนะครับ องค์อาบกระไหลทองพันสาม นะครับนี่คือราคาปรับ จาก ราคาจองนะ ชนวนซาตินทองแดงพันสามนะครับ ชนวนซาตินทองเหลืองก็พันสามแล้วก็เป็นเนื้อสำริด ลมดำผิวไฟอยู่พันสองนะครับแล้วก็ เนื้อชนวนซาติน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดูเนื้อทองแดงหน่อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ โอ้ราคาแรงอยู่นะ แต่ว่าก็เป็นเหรียญพุทธศิลป์นะครับต้นทุนการผลิตน่าจะแพง ก็มาประมาณนี้อันนี้เนื้อ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร สองเหรียญคู่นะครับ ชุดเลขมงคล แปดพันสองร้อย บาท แล้วก็เป็นชุดของขวัญ สามพันสองร้อย นะครับได้สามองค์เลยนะ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ก็ สามพัน บาทต่างกันยังไง ชุดของขวัญกับชุดกรรมการ ดูชุดของขวัญนะครับ เนื้อชนวนชุบสองกษัตริย์ เนื้อชนวนกระไหลเงินลงยาลุง แล้วก็เนื้อขันลงหิน อาบนาคนะครับ ถ้าเป็นชุดกรรมการจะได้เนื้อชนวนทั้งหมดเลยนะ แต่เป็นกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคนะครับ แล้วก็ลงยาด้วย เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กแล้วนะครับพิมพ์เล็กก็ ราคาก็ สองพันห้าร้อย นะ ไปเช่าที่ตู้วัดได้เลยนะครับตู้ศูนย์ ที่วัดได้เลยนะ ก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กเหมาะสำหรับ ท่านสุภาพสตรีหรือบุตรหลานนะครับ มีอะไรที่ แตกต่างไหม มีเหมือนกันนะเนื้อเหมือนกันนะครับ โอเค ยังไม่มี อะไรที่ไม่เหมือนนะ ชุดกรรมการพิมพ์เล็กมีไหม ขอดูก่อนนะ อ่ามีเหมือนกันนะครับชุดของขวัญพิมพ์เล็กนะครับอยู่ สองพัน ชุดกรรมการอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อ่าทั้งหมดนี่คือ มีเช่านะครับมีให้เช่าบูชาที่ตู้วัตถุมงคลที่วัดเลยนะ ใครไปวัดก็ ชอบก็ไป เช่าหาบูชาได้นะครับ